สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ทางช่อง THTTV จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ สิบ ทะเลสาบที่แปลกที่สุดในโลก แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ทะเลสาบที่เราเคยเห็นหรือรู้จักกันนั้นก็จะเป็นพื้นน้ำนิ่งสงบตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยๆ และมักจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หลายคนอยากไปเที่ยวพักผ่อน แต่รับรองว่าถ้าได้เห็นสิบทะเลสาบที่แปลกที่สุดในโลกทุกคนต้องร้องว้าวแน่นอน เพราะแต่ละที่นั้นน่าอัศจรรย์สุดๆ และเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเองด้วยครับผม ทะเลสาบฮิวลิเออร์ รัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย ประเทศออสเตรเลีย ทะเลสาบสีชมพู หรือทะเลสาบฮิวลิเออร์ เป็นทะเลสาบน้ำเค็มที่ตั้งอยู่ในเกาะขนาดใหญ่ที่สุดของหมู่เกาะที่ประกอบไปด้วยเกาะเล็กเกาะน้อย หนึ่งร้อยห้า เกาะ ที่อยู่ทางตะวันตกของประเทศออสเตรเลีย ถูกค้นพบครั้งแรกโดยกัปตันแมทธิวฟินเดอร์ ขณะเมื่อเขาขึ้นไปยังจุดสูงสุดของเกาะในปี หนึ่งพันแปดร้อยสองทะเลสาบแห่งนี้มีความยาวประมาณ หกร้อย เมตร มีขอบแคบๆที่ปกคลุมเนินทรายและต้นไม้ที่แยกทะเลสาบออกจากทะเลด้านนอก ขอบทะเลสาบปกคลุมไปด้วยแผ่นเกลือสีขาว ถัดขึ้นไปโดยรอบเป็นป่าปกคลุมหนาแน่น ชมพูหวานเหมือนนมเย็นน้ำในทะเลสาบ มีสีถาวร แม้ตักขึ้นมาเก็บไว้ในภาชนะสีก็จะไม่จางหายไปไหนซึ่งสีชมพูนี้เกิดจากความเข้มข้นสูงของเกลือและแบคทีเรีย ทะเลสาบเนตรอน สหสาธารณรัฐแทนซาเนีย ทะเลสาบเนตรอน หรือเรียกอีกชื่อว่าทะเลสาบแห่งความตาย ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศ ลักษณะเป็นทะเลสาบน้ำเค็มขนาดใหญ่ น้ำในทะเลสาบจะมีสารและแร่ธาตุหลายชนิดไหลลงมารวมกันและที่เห็นเป็นสีแดงนี้เกิดขึ้นจากการระเหยน้ำอย่างรวดเร็วในช่วงฤดูแห้งแล้ง แบคทีเรียที่อยู่ในน้ำได้สังเคราะห์แสงเองจนเกิดเป็นสีแดงนี้ขึ้น อีกทั้งยังทำให้เกิดแร่ธาตุเกลือเนตรอน คือน้ำมีสภาพคล้ายน้ำปูนมีปริมาณความเข้มข้นสูง มีค่าความเป็นด่างสูงถึง เก้าถึงสิบจุดห้า ซึ่งใกล้เคียงกับแอมโมเนียที่มีฤทธิ์การกัดกร่อนสูงมากและอุณหภูมิของน้ำยังสูงถึง หกสิบ องศาเซลเซียสอีกด้วย หากสัตว์ตกลงในน้ำนี้ก็จะไม่สามารถทนต่อการกัดกร่อนนี้ได้ และส่วนมากก็จะพบซากสัตว์ที่ตกลงไปในน้ำมีสภาพแข็งเหมือนปูนเหมือนหิน เพราะถูกโซเดียมคาร์บอเนตเกาะนั่นเอง Jellyfish Lake สาธารณรัฐปาเลา Jellyfish Lake ตั้งอยู่ในสาธารณรัฐปาเลา เป็นหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก ตั้งอยู่ทางตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ไปประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ที่นี่มีสถานที่ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของทะเล นักท่องเที่ยวต่างชอบพากันมาดำน้ำ และชมธรรมชาติอันน่าอัศจรรย์ อย่างเช่น Jellyfish Lake ทะเลสาบแมงกระพรุนไร้พิษ หลายคนคงรู้จักดีว่าแมงกระพรุนนั้นเป็นสัตว์มีพิษที่ทุกคนต้องหนีออกห่าง แต่ที่นี่เราสามารถว่ายน้ำกับแมงกะพรุนได้โดยไร้กังวล เพราะแมงกะพรุนที่นี่ไม่มีพิษ ลักษณะเด่นของพวกมันจะเป็นสีทองและจะเรืองแสงสีชมพูม่วง มีขนาดประมาณลูกฟุตบอล ลาเบรียฟิชเลค สาธารณรัฐตรินิแดดและโตเบโก ทะเลสาบลาเบรียฟิชเลคเป็นทะเลสาบยางมะตอยและเป็นแหล่งกำเนิดยางมะตอยตามธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ในเมืองลาเบียสาธารณรัฐตรินิแดดและโตเบโก ทะเลสาบแห่งนี้เป็นทะเลสาบที่ไม่มีน้ำ แต่ว่ามียางมะตอยที่กำเนิดขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่เต็มไปหมด มีขนาดราว สี่สิบ เฮกตาร์ และมีความลึกราว เจ็ดสิบห้า เมตรทางด้านของนักวิทยาศาสตร์นั้นเชื่อว่าในส่วนของพื้นดินใต้ทะเลนั้นมีรอยเลื่อนของเปลือกโลกสองรอยมาบรรจบกันและดันน้ำมันดิบที่อยู่ใต้ดินให้ขึ้นมาตามรอยแยกใต้ทะเลสาบ ซึ่งน้ำมันดิบที่ว่านี้เมื่อผสมเข้ากับเศษกรวดหินดินทรายเป็นเวลานับล้านล้านปีจนทำให้กลายเป็นยางมะตอยตามธรรมชาตินั่นเอง ยางมะตอยที่ได้จากทะเลสาบแห่งนี้นั้นมีคุณภาพดีเยี่ยมและนี่เป็นอีกสาเหตุให้ยางมะตอยจากทะเลสาบแห่งนี้เป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศตรินิแดด โดยถนนบางสายในเมืองนิวยอร์กก็ใช้ยางมะตอยจากที่นี่ไปทำถนนเช่นกัน Boiling Lake รัฐโดมินิกา ทะเลสาบเดือด Boiling Lake ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติมอนทรอยพิตอน รัฐโดมินิกา มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลก สาเหตุที่เรียกว่าทะเลสาบเดือดก็เพราะในบ่อจะมีไอเดือดผุดขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา อุณหภูมิที่เคยวัดได้อยู่ที่ แปดสิบสองถึงเก้าสิบเอ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นเพียงอุณหภูมิที่ริมทะเลสาบเท่านั้น ส่วนตรงกลางบ่อยังไม่สามารถมีใครไปวัดผลได้ที่แน่นอน ตัวบ่อมีความกว้างของบ่อประมาณ หกสิบ เมตร ลึก ห้าสิบเก้า เมตร หากคนที่ต้องการเข้าไปท่องเที่ยวจะต้องมีสภาพร่างกายพร้อม เพราะตั้งอยู่ในป่าที่มีภูเขาและทางลาดชัน เดินเท้ากว่า สิบสาม กิโลเมตร ลากูน่าโคโลราดา ประเทศโบลิเวีย ทะเลสาบเกลือหรือทะเลสาบสีแดง ตั้งอยู่ในเขตอนุรักษ์แห่งชาติของประเทศโบลิเวีย อยู่ใกล้กับชายแดนติดประเทศชิลี และตั้งอยู่บนความสูงถึง สี่พันสองร้อยหกสิบเจ็ด เมตร ทะเลสาบเกลือหรือทะเลสาบสีแดงแห่งนี้ มีสารบอแรกสีขาวที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และมีส่วนที่เป็นสีแดงที่เกิดจากสาหร่ายสีแดง แพลงก์ตอน และจุลินทรีย์ อีกหลายชนิด เมื่อมาที่นี่นักท่องเที่ยวจะได้เห็นนกฟลามิงโกเป็นจำนวนมาก เพราะในทะเลสาบนี้เป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ของนกฟลามิงโกนั่นเอง ทะเลสาบเมดิซีน รัฐแอลเบอร์ตา ประเทศแคนาดา ทะเลสาบเมดิซีนตั้งอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติเจสเปอร์ในรัฐแอลเบอร์ตา ประเทศแคนาดา ที่แห่งนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นทะเลสาบมหัศจรรย์ เพราะในช่วงฤดูร้อน นักท่องเที่ยวจะได้เห็นความสวยงามของวิวทะเลสาบ และเมื่อเข้าหน้าหนาว น้ำกลับแห้งหายไปแทบทั้งหมด นั่นก็เพราะน้ำได้ไหลซึมลงไปใต้ดิน นับเป็นการระบายน้ำของธรรมชาติที่น่าอัศจรรย์มากๆ และความจริงอีกอย่างก็คือ ที่แห่งนี้ไม่ใช่ทะเลสาบ แต่เป็นที่รับน้ำต่างหาก เชื่อมต่อระหว่างแม่น้ำมาลีน ทะเลสาบมาลีนในฤดูร้อน น้ำแข็งที่ปกคลุมภูเขาก็จะละลายและกลายเป็นน้ำไหลลงมายังทะเลสาบเมดิซีน แต่เมื่อเข้าฤดูหนาวน้ำก็จะแห้งเหือดไป ทะเลสาบไนออส สาธารณรัฐแคเมรูน ทะเลสาบไนออสตั้งอยู่ในเขต North West Region ที่แห่งนี้ได้รับฉายาว่าทะเลสาบมรณะ เพราะทะเลสาบปล่องภูเขาไฟใต้พื้นทะเลสาบนั้นเป็นที่เก็บสะสมแมกมา เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไหลออกมาปะปนในน้ำจนทำให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมี เกิดแรงดันใต้น้ำและระเบิดขึ้นมาอยู่บ่อยครั้งเคยมีการบันทึกในประวัติศาสตร์ว่าได้เกิดปรากฏการณ์ทะเลสาบพลิกกลับ ทะเลสาบไนออสเกิดแรงดันใต้น้ำ ทำให้เกิดระเบิดพุ่งขึ้นเหนือน้ำกว่า สามร้อย ฟุต และตามมาด้วยลูกเล็กๆอีกหลายครั้ง ซึ่งการระเบิดครั้งนี้ส่งผลให้เกิดการกระจายของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นจำนวนมาก และส่งผลให้ประชาชน สัตว์เลี้ยง และสิ่งมีชีวิตอื่นๆภายในรัศมีเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ทะเลสาบเดดซี ประเทศจอร์แดนและอิสราเอล ทะเลสาบเดดซีหรือทะเลสาบมรณะ เป็นทะเลสาบน้ำเค็มที่มีความเข้มข้นของเกลือสูงมาก และเค็มที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ตั้งอยู่ตรงเขตแดนประเทศจอร์แดนและอิสราเอล ทะเลสาบเดดซีมีความยาว เจ็ดสิบหก กิโลเมตร กว้างถึง สิบแปด กิโลเมตร มีจุดที่ลึกที่สุดคือ สี่ร้อย เมตร และอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลถึง สี่ร้ ร้อยสิบเจ็ดจุดห้า เมตร ซึ่งนับว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลมากที่สุดในโลกอีกแห่งด้วย ทะเลสาบนี้ไม่มีทางออกสู่ทะเล มีเพียงแม่น้ำจอร์แดนที่ไหลลงสู่ทะเลเท่านั้น เมื่อเวลาผ่านไปน้ำในทะเลนี้ละเหยขึ้นทำให้เกลือในทะเลสาบเดดซีตกค้างอยู่ในบริเวณเติมน้ำในทะเลสาบเดดซี จึงมีความเค็มมากกว่าน้ำทะเลปกติถึง หก เท่า เป็นทะเลสาบที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลย ยกเว้นแต่แบคทีเรียและเห็ดราบางชนิด และเนื่องจากทะเลสาบเดดซีมีปริมาณเกลือเข้มข้นมาก ทำให้เราสามารถลอยอยู่เหนือผิวน้ำได้โดยไม่ต้องกลัวว่าจะจม จึงเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมไปกันมาก ทะเลสาบสุพีเรีย สหรัฐอเมริกา อย่าเพิ่งตกใจที่เห็นนี้ไม่ใช่ทะเลแต่เป็นทะเลสาบจริงๆ ที่แห่งนี้มีชื่อว่าทะเลสาบสุพีเรีย เป็นทะเลสาบในกลุ่มทะเลสาบเกรทเลก มีพื้นที่ แปดหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตร เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ และจัดเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ระหว่างรัฐมินนิโซตา รัฐมิชิแกน และรัฐวิสคอนซินของสหรัฐอเมริกา กับรัฐออนแทรีโอของประเทศแคนาดา ทะเลสาบสุพีเรียจะมีคลื่นลมแรงมากจนทำให้เกิดเป็นคลื่น โดยวัดความสูงของคลื่นได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสามสิบ ฟุต ไปจนถึง สองถึงหก ฟุต และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ สิบ ทะเลสาบที่แปลกที่สุดในโลกที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายฝากติดตามคลิปต่อๆไปของทางช่องของเราด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ